นางงามนางแบบคนลาวเฮาแม่น parwadee สิเบิ่งแนวใดอยู่ในผู้หญิงผู้นั้นคำตอบหุ่น what kind of qualities แบบใดแม่มสิได้เบิ่งที่เฮ็ดให้กับเจ้าได้สิ
หมายความ
Can you sorry <laughs> sorry อธิบาย
หมายความว่าที่เอถามเนี่ยถ้าเกิดว่าแหม่มได้เป็นผู้กรรมการตัดสิน
sorry.
ถูกต้อง
อยากจะให้ตัดสินอหย่างตัดสินนางงาม
Right.
สิเบิ่งตัวไหนสำคัญที่สุดอ่ะฮะ
นางงามลาว pageant
โอ้
นางสาวลาว
นางสาวลาวโดยเฉพาะ
โอ้ฟังเด้อ
เจ้าสิเบิ่งคุณภาพแบบใด
แม่เตะเข้าโกเจ้าของเลยได้นี่ Thank you ต่อคำถามเนาะเพราะว่าแหม่มก็เคยเป็นกรรมการตัดสินนางงามอยู่นี่สิ่งแรกนางงามเราต้องเบิ่งทั้งหมด5ประการเด้อเอเด้อหนึ่ง
อ่ะ
รอยยิ้ม
สินั่งก่อนเฮาสิดีก่อนได้ค่ะ
รอยยิ้มรอยยิ้มเนาะรอยยิ้มมาสำคัญเลยนะนางงามเนี่ยแล้วนางงามจักรวาลถ้าติด1 ใน 3ถ้ามื้อหน้าลองเบิ่งเด้อถ้าอยากรู้ว่า1 ใน 3คนนั่นจะได้นางงามจักรวาลให้เบิ่งแขวเราฟันเราจะเรียงเหมือนข้าวโพดเหมือนบักสาลีเด้อ
ได้
นะนางงามสูงต่ำบ่เกี่ยวยิ้มแล้วก็ฟันเนี่ยไม่งั้นถ้าฟันข้างหนึ่งมันสูงมันโยกอะนะเจ้านางงามเจ้าสิทธิ์ส่งทั่วโลกไปประกวดตกทันทีเพราะเบญจกัลยาณี5ประการฟันต้องสวยเหมือนข้าวโพดเป็นว่าคือบักสาลีแล้วบัดนี้รอยยิ้มแขนต้องยาว
แขนต้องยาว
บุคลิกจะต้องดีหลังโกงซิก็บ่ได้นะจะจบปริญญาจบด็อกเตอร์ก็ตกคือกันแล้วถ้างามอย่างเดียวถ้าบ่มีความฉลาดตอบปั๊บตกทันทีเพราะฉะนั้นนางงามที่ว่าเอถามเนี่ยสิ่งแรกเลยรอยยิ้มและฟันต้องสวยและความไหวพริบจะต้องฉลาดนั่นคือถึงจะได้เป็นนางงามถ้ามันเป็นกรรมการเนาะบุคลิกดีมาดต้องดี
สูสีหลายกัน
การยืนต้องดีการไหว้การยิ้มแขนจะต้องยาวสวดทรงการย่างการเหินทุกอย่างเพราะฉะนั้นขอย้ำเลยว่าฟันต้องเรียงคือเม็ดบักสลีจบข่าวสั้นมื้อนี้
ตอบดีหลาย
ถือบ่เอ๋ถือบ่
เป็นจังไดเป็นจังได
Wow
เป็นจังไดตอบบ่ตัวเอง
คะแนนสูสีกันหลาย
อ่าฮะ
มีแต่สี่คำถามซื่อๆ I know มีห้าคนแต่ที่พี่ที่ถามขอทำอิด I know จะบุจือ romantic นี่สำคัญบ่อยู่ในการ
Romantic.
relationship ที่ว่าอายุฮอดคันนี้ละคันได้เลือกว่าสิเอาเลขถึกเลขคันได้เลข.